กัมพูชาเคลื่อนย้ายกำลังเข้าใกล้แนวรบตลอดเวลา เป็นประโยคที่สะท้อนความตึงเครียดในระดับภูมิภาคได้อย่างชัดเจน ภาพขององค์การเคลื่อนไหวทางทหารการปรับกำลังการซ้อมรบและการเสริมกำลังตามแนวชายแดนมักถูกตีความหลากหลายทั้งในมุมของความมั่นคงการป้องปรามและการส่งสัญญาณทางการเมืองระหว่างรัฐต่อรัฐ ขณะเดียวกันฝั่งไทยก็มีท่าทีที่นิ่ง สุขุมและระมัดระวังในถ้อยคำราวกับกำลัง รอ อยู่ในจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าจะตอบโต้ด้วยอารมณ์หรือถ้อยคำรุนแรง ภาพรวมเช่นนี้ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วสถานการณ์กำลังมุ่งไปสู่ทิศทางใด และคำพูดที่ว่า รอก็เปิดมาซิแน่จริง เป็นเพียงวาทกรรมที่สะท้อนอารมณ์ของผู้คน หรือเป็นการท้าทายเชิงสัญลักษณ์ที่แฝงความหมายลึกซึ้งกว่านั้น การเคลื่อนย้ายกำลังในบริบทของรัฐสมัยใหม่ ไม่ได้หมายถึงการเตรียมทำสงครามเสมอไป หลายครั้งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การจัดวางกำลังเพื่อความพร้อม การฝึกการเปลี่ยนถ่ายหน่วย หรือแม้แต่การสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์เพื่อแสดงศักยภาพ การที่กัมพูชามีการเคลื่อนกำลังเข้าใกล้แนวรบหรือพื้นที่อ่อนไหว ย่อมถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งฝ่ายไทยและประชาคมระหว่างประเทศ เพราะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประวัติความร่วมมือและการพึ่งพากันสูง ความขัดแย้งใดๆหากปะทุย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การค้าการท่องเที่ยวและความมั่นคงของผู้คนจำนวนมาก ในมุมของไทยการรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวดังกล่าวมักมาพร้อมกับการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน กลไกด้านความมั่นคงของไทยมีทั้งมิติทางทหาร การทูตและการสื่อสารสาธารณะการนิ่งเงียบหรือการใช้ถ้อยคำที่ระมัดระวังไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่เป็นการเลือกใช้ยุทธศาสตร์ที่เน้นการควบคุมสถานการณ์ ลดโอกาสการเข้าใจผิดและเปิดพื้นที่ให้การเจรจายังดำเนินต่อไปได้ การรอ ในที่นี้จึงอาจหมายถึงการรอข้อมูลที่ครบถ้วน รอจังหวะทางการทูตหรือรอให้สถานการณ์คลี่คลายด้วยวิธีที่ไม่ต้องใช้กำลัง วาทกรรมที่ว่า แน่จริงก็เปิดมาสิ มักปรากฏในสังคมออนไลน์หรือการสนทนาของผู้คนเมื่อเผชิญข่าวความตึงเครียด เป็นถ้อยคำที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกท้าทายและความคาดหวังต่อศักยภาพของประเทศตนเอง อย่างไรก็ตามในโลกของรัฐและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้อยคำเช่นนี้มักถูกมองต่างออกไป เพราะการตัดสินใจใช้กำลังมีต้นทุนสูงอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของทหารและพลเรือน งบประมาณของรัฐความเชื่อมั่นของนักลงทุนหรือภาพลักษณ์ในเวทีโลกดังนั้นสิ่งที่ประชาชนบางส่วนเรียกร้องด้วยอารมณ์ อาจไม่สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐต้องคำนึงถึงในเชิงโครงสร้าง ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามีทั้งช่วงเวลาแห่งความร่วมมือและช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดในอดีต ประเด็นชายแดน ประวัติศาสตร์และการเมืองภายในของแต่ละประเทศ ล้วนมีอิทธิพลต่อท่าทีในปัจจุบัน การเคลื่อนย้ายกำลังจึงมักถูกอ่านผ่านเลนส์ของประวัติศาสตร์เหล่านี้ บางคนมองว่าเป็นการกดดัน บางคนมองว่าเป็นการป้องกัน และบางคนมองว่าเป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อการเมืองภายในประเทศนั้นๆเองการตีความที่แตกต่างกันนี้เองที่ทำให้ข่าวลักษณะนี้แพร่กระจายได้รวดเร็วและก่อให้เกิดอารมณ์ร่วมในสังคม อีกมิติหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามคือบทบาทของสื่อและโซเชียลมีเดีย การรายงานข่าวเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลัง หากใช้ภาษาที่เร้าอารมณ์ย่อมกระตุ้นความรู้สึกหวาดระแวงหรือความโกรธในหมู่ประชาชนได้ง่าย ขณะที่การรายงานอย่างรอบคอบให้บริบทและเน้นข้อมูลที่ตรวจสอบได้จะช่วยลดอุณหภูมิของสังคมและเปิดพื้นที่ให้เหตุผลทำงาน การที่สังคมตั้งคำถามและถกเถียงเป็นเรื่องปกติ แต่การถกเถียงนั้นควรตั้งอยู่บนข้อมูลและความเข้าใจมากกว่าการยั่วยุ สำหรับไทยการรักษาสมดุลระหว่างความพร้อมทางทหารกับการทูตเชิงสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญ ประเทศไทยมีบทบาทในอาเซียนที่เน้นการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี การเคลื่อนไหวใดๆของประเทศเพื่อนบ้านจึงมักถูกนำเข้าสู่กรอบการหารือ การสร้างความเชื่อมั่นและกลไกพหุภาคีมากกว่าการเผชิญหน้าโดยตรง การรอในเชิงยุทธศาสตร์จึงเป็นการรอเพื่อให้ทุกทางเลือกยังเปิดอยู่ ไม่ใช่การรอเพื่อปะทะ ในระดับประชาชนความรู้สึกหวงแหนอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่การแสดงออกด้วยถ้อยคำท้าทายอาจไม่สะท้อนภาพรวมของความซับซ้อนทั้งหมด การสร้างความเข้าใจว่าเหตุใดรัฐจึงเลือกแนวทางที่สุขุม จะช่วยลดช่องว่างระหว่างความรู้สึกของประชาชนกับการตัดสินใจของผู้กำหนดนโยบาย เมื่อประชาชนเข้าใจว่าการหลีกเลี่ยงความรุนแรงคือการปกป้องผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ การสนับสนุนแนวทางสันติก็จะเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุด ประโยคที่ว่ากัมพูชาเคลื่อนย้ายกำลังเข้าใกล้แนวรบตลอดเวลา และไทยก็รอก็เปิดมาซิแน่จริงจึงเป็นภาพสะท้อนของช่วงเวลาที่อ่อนไหว ซึ่งเต็มไปด้วยอารมณ์การตีความและการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ในโลกความเป็นจริงสิ่งที่สำคัญก็ว่าการท้าทายคือการป้องกันไม่ให้ความเข้าใจผิดลุกลาม การรักษาช่องทางการสื่อสารและการตระหนักว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้วัดจากการเผชิญหน้าเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงความสามารถในการหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็น และการสร้างอนาคตที่สงบให้กับผู้คนทั้งสองฝั่งชายแดนด้วย